บทนำ ดี เอฟ หนึ่ง หรือที่รู้จักในชื่อ ดองเฟิงหนึ่ง ตงเฟิงลบหนึ่ง เป็นหนึ่งในบทเริ่มต้นของโครงการพัฒนาขีปนาวุธของสาธารณรัฐประชาชนจีน เรื่องราวของมันเชื่อมโยงทั้งเทคโนโลยีที่ได้รับอิทธิพลจากโซเวียต และความพยายามของจีนในการสร้างความสามารถด้านจรวดของตนเองในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ประวัติความเป็นมา ต้นกำเนิดของ ดี เอฟ หนึ่ง มาจากโครงการย่อยที่มีรหัสโปรเจกต์ หนึ่งศูนย์ห้าเก้า ซึ่งพยายามออกแบบโดยอิงแบบจากจรวดโซเวียตโดยเฉพาะรุ่น อาร์ สอง เอส เอส สอง ในช่วงแรกมีความร่วมมือและข้อมูลจากสหภาพโซเวียตแต่ความร่วมมือนั้น ถูกยุติลงกลางคัน ทำให้วิศวกรจีนต้องประยุกต์ปรับปรุงและทดสอบด้วยตนเองก่อนจะมีการยิงทดสอบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของวงการจรวดจีน ลักษณะทางเทคนิค ภาพรวมไม่เชิงยุทธวิธี ดี เอฟ หนึ่ง เป็นจรวดแบบหนึ่งขั้น Single Stage ใช้เชื้อเพลิงของเหลว แอลกอฮอล์ รวมกับออกซิเจนเหลว เป็น oxidizer motor ขับเคลื่อนมีต้นแบบจากเครื่องยนต์โรด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ใช้ในต้นแบบโซเวียต โดยมีระยะทำการโดยประมาณราว ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าห้าศูนย์ กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบได้ในระดับประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม ข้อมูลเหล่านี้สะท้อนถึงการออกแบบในยุคเริ่มต้นที่เน้นการสร้างความสามารถพื้นฐานด้านขีปนาวุธของชาติ โดยไม่ถึงระดับข้ามทวีปคือผู้เสียประโยชน์และความกังวลที่ตามมา ฝ่ายที่เสียประโยชน์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือประเทศ หรือกลุ่มประเทศที่เคยพึ่งพาอำนาจทางอากาศเป็นหลักเมื่อ S สี่ศูนย์ศูนย์ ปรากฏตัวการใช้เครื่องบินรบเพื่อกดดัน หรือแทรกแซงทางทหารกลายเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นมาก นอกจากนี้ยังเกิดความกังวลเรื่องการแข่งขัน ด้านอาวุธประเทศเพื่อนบ้าน อาจเร่งพัฒนาหรือจัดหาระบบตอบโต้ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธโจมตีระยะไกลระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรืออาวุธไฮเปอร์โซนิกซึ่งทั้งหมดนี้อาจนำไปสู่การเพิ่มความตึงเครียดในระดับภูมิภาคและระดับโลก ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจโลก การส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ อย่างฉับพลันบีบให้มหาอำนาจอื่น ต้องทบทวนยุทธศาสตร์ทางทหารใหม่ การวางกำลังทางอากาศ การตั้งฐานทัพ และการวางแผนปฏิบัติการในอนาคตล้วน ต้องคำนึงถึงภัยคุกคามจากระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงมากขึ้น ในเชิงลึกนี่อาจเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสงคราม จากการพึ่งพาอากาศยานไปสู่การใช้ขีปนาวุธ ระยะไกลสงครามไซเบอร์และสงครามอวกาศมากขึ้น ซึ่งเป็นสนามรบใหม่ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกกำลังเข้าสู่ยุคของการป้องกันเหนือการโจมตี เหตุการณ์นี้สะท้อนแนวโน้มสำคัญของโลกยุคใหม่ คือการให้ความสำคัญกับระบบป้องกันมากกว่าการโจมตีประเทศจำนวนมากเริ่มตระหนักว่าการป้องกันน่านฟ้าที่แข็งแกร่ง สามารถยับยั้งสงครามได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม S สี่สิบ กลายเป็นสัญลักษณ์ของแนวคิดนี้เพราะเพียงการมีอยู่ของมัน ก็สามารถเปลี่ยนการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ โดยไม่ต้องยิงขีปนาวุธแม้แต่นัดเดียว บทสรุปเกมอำนาจที่เปลี่ยนไปแล้ว การส่งมอบ S สี่สิบ ของรัสเซียไม่ใช่แค่ข่าวอาวุธใหม่ แต่คือจุดเปลี่ยนของสมดุลอำนาจทางอากาศโลก ผู้ได้คือผู้ที่ปรับตัวเร็ว และเข้าใจเกมยุทธศาสตร์ใหม่ ผู้เสียคือผู้ที่ยังยึดติดกับรูปแบบสงครามเดิม ในโลกที่ระบบป้องกันสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของความขัดแย้งได้ตั้งแต่ก่อน เริ่มยิงการครอบครองเทคโนโลยีอย่าง S สี่สิบ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นคงแต่คือเรื่องของอำนาจการเมือง และอนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ช่อง Global Military Insight จะยังคงติดตาม และวิเคราะห์ทุกการเคลื่อนไหวสำคัญของโลก การทหาร เพราะในเกมอำนาจระดับโลกทุกการตัดสินใจล้วนส่งผลไกลกว่าที่หลายคนคาดคิด